ครับ สวัสดีพี่น้องนี่ครับเด้อ พ่อใหญ่ซีสิมาซอยเนื้อตากนะครับเนาะ นี่ครับ เนื้อติดมันนะครับเนาะ นี่ครับเด้อ ไปครับ ไปซอยนำพ่อใหญ่ซีครับ ครับ มาซอยเลยอะเลยพี่น้องเด้อ เนี่ยติดมันนะครับเนาะ ทำไว้ใส่กินตากไว้เนาะพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ มาซอยเนี่ยนำพ่อใหญ่ซี เนี่ยติดมัน ตากไว้ ทอดกินกับข้าวเหนียวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ นี่ครับ ใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยครับเนาะ แล้วก็มาหมัก แซ่บๆ ทอดกินกับข้าวเหนียวหนึ่ง แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิว่าเด้อ ครับ ซอยเนี่ย ซอยเนี่ยติดมัน ไว้จะทอดป้อนลูกป้อนหลานก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ บ่ายข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำพริกปลูกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย รับรองว่าแซ่บ นี่ครับ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นจังซี่นะครับเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ตากไว้มุ้งซิ่ง ตากลมตากอากาศ เดี๋ยวเพิ่นไปแห้งเองแล้วครับเนาะ บ้านนี้บ่ค่อยมีแดดพี่น้องเอ้ย ฝรั่ง ส่วนมากที่เป็นอากาศครึ้ม ฟ้าครึ้มฝน นี่ครับ เนื้อติดมันตากทอดแซ่บๆ เลยพี่น้อง เนื้อติดมัน บ่ทอดเฮาก็อบเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับ ตากไว้แต่ทอดกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาทำเนื้อแดดเดียวกับพ่อใหญ่ซีครับ ว่างๆ เฮ็ดหยังนะครับ ช่วงบ่ได้เฮ็ดงานนะครับเนาะ วันอาทิตย์หยุดเฮ็ดงาน ร้านหยุดครับ เฮ็ดอีก 2 อาทิตย์พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ซีก็จะได้หยุดวางกล้องอีกแล้วครับ ร้านปิดอีกเดือนหนึ่งแล้วครับเนาะ นี่ครับ เฮ็ดอีก 2 อาทิตย์ก็ได้หยุดเดือน 8 แล้วครับเนาะ <laughs> อยากกลับบ้านก็กลับบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากกลับเมืองไทยก็ได้ โรคภัยไข้เจ็บก็บ่แล้วบ่ส่วงจักเทื่อ นี่ซีก็ไปฉีดยามาสองเข็มแล้ว ว่าจะได้เมือบ้านเดือน 8 ทางเมืองไทยเฮาก็เป็นหลายอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้ไปบ่บ้าน อยากไปเที่ยวบ้านเฮาไว้เด้ครับเนาะ คิดฮอดอยู่เด้ครับ หลายปีแล้วบ่ได้ไปบ้าน คาโรคคาภัยเพิ่น ครับ พ่อใหญ่ซีขอเวลาสอยจักหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับ พ่อใหญ่ซีก็สอยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเนาะ มาหมักกันเลยพี่น้อง เนื้อแดดเดียว นี่ครับ ครับ หมักเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับ แป้งนัวลงไป น้ำตาลจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันค่อยแซ่บ ให้เพิ่นออกหวานๆ เค็มๆ จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันค่อยจวดจ้าด รสดีใส่ลงไปเลยพี่น้อง กะประมาณนั้นเลยพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ซีก็บอกบ่ได้หรอกครับ <laughs> พ่อใหญ่ซีเอาแซ่บไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เอาแซ่บไว้ก่อน น้ำมันหอยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้องเด้อ ตามใจชอบเนาะครับเนาะ นี่ครับ แม็กกี้ลงไปจักหน้อย นี่ครับ คั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ อุ้ย ดูนะพี่น้อง เนื้อแดดเดียว เนี่ยติดมันพี่น้องเอ้ย พุ่นครับ ซื้อมาจากร้านพนมเปญนะครับเด้อ นี่ร้านเนี่ยเศษเนี่ยเพิ่นนะครับเนาะ ซื้อมาเฮ็ดเนี่ยแดดเดียว ไว้แต่ทอดกิน ข้าวเหนียวร้อนๆ ตำน้ำพริก เบิดเท่านั้นเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ <laughs> พี่น้องเอ้ย อาญะอีกแล้ว คั่นดีๆ เอาไปตากไว้ใส่มุ้งซิ่งไว้นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่ซีสิพาไปตากไว้นะครับเด้อ ว่าไปตากไว้หม่องแมงวันก็เข้าบ่ได้นะครับเนาะ <laughs> ปลอดสาร โว้ย ตกลงไปหยังเนาะ พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ เฮ็ดซี้นส้มคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นล่ะ เอ้ย พุ่นล่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพ่อใหญ่ซีเฮ็ดซี้นส้มให้เบิ่งนะครับเนาะ ซี้นส้ม ไว้เอามาทอด บุ้ย แต่ส้มนะครับ เฮ็ดเนื้อส้มบัง เดี๋ยวครับ โอกาสดีๆ พ่อใหญ่ซีเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ เฮ็ดซี้นส้ม เนื้อส้มนะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย แซ่บ นี่ครับ หมักไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอาไปตากเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ นี่ครับ บุ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปครับ ไปตาก PC ครับ ครับ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ตากเนื้อนำกันนะครับเด้อ ใส่มุ้งซิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ปลอดภัยครับ แมงวันเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไห้ แมงวันไห้แล้วครับเนาะ นี่ครับ หมักเฮ็ดเรียบร้อยก็มาตากนะครับเนาะ นี่บ่มีแดดดอกพี่น้อง ตากลมตากหยังไว้เพิ่นก็แห้งเอาของเพิ่นเองเนาะครับเนาะ มื้อสองมื้อเพิ่นก็แห้งของเพิ่น ไปทอดกินได้เลย กับข้าวเหนียวแซ่บๆ กินกับหยังก็แซ่บนะครับเนาะ <laughs> เนื้อแห้ง ครับ พ่อใหญ่ซีพาเฮ็ด เนี่ย ตากลม <laughs> บ่มีแดดนะครับ ตากลมไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแห้งของเพิ่นเองนะครับเนาะ ครับ ใส่มุ้งซิ่งไว้นะครับ ข้างล่างว่าแม่นหยังเด้อครับเนี่ย เอเล่อยู่เด้อครับ แคบหมูเด้อนะครับเด้อ นี่ครับ ตากไว้ครับ ตากลมตากหยังไว้จังซี่นะครับเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นเดี๋ยวไปทอด โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆนะครับเนาะ ได้เป็นกระต่า ได้เป็นกระสอบ ได้หลายกระสอบแล้วครับเนาะ ทอดขึ้น เพราะเพิ่นสิพองขึ้นหลายนะครับเด้อ สำหรับแคบหมูนะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> มุ้งซิ่งอันนี้ก็ซื้อจากเมืองไทยเฮาเด้อครับเนาะ สั่งเพิ่นมาครับเนาะ พี่น้องเพิ่นเอามาขายนะครับเด้อ 30 ยูโรเพิ่นนะครับเนี่ย มุ้งซิ่ง สำหรับไว้จะตากเนื้อตากกับข้าวกับน้ำเราเนาะครับเนาะ กันแมงวันครับ ปลอดภัยไร้สารนะครับเนาะ <laughs> แมงวันไห้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เต็มถาดสั้นแรกเลยครับเนาะพี่น้องเอ้ย เนื้อแดดเดียวพี่ซี บ่แม่นเนื้อแดดเดียว เนื้อตากลมเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับเด้อ ช่องพ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสนะครับเด้อ ฝากพี่น้องด้วยนะครับเด้อ เข้ามารับชม ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ซีนะครับเนาะ ตากเรียบร้อยครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง งามบ่ครับ งามบ่ครับ พุ้น ตากไว้ในมุ้งซิ่งเนาะครับเนาะ พุ้น <laughs> นี่ แคบหมูของแม่บ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นตากไว้นะครับเนาะ สองชั้นพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น อาใหญ่อยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ ทอดขึ้นมาได้บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ได้สามกระสอบพุ้นเด้อน่ะ <laughs> นี่ครับ ภาพสวยๆ เนาะครับเนาะ ตั้ง หลังจากตากเรียบร้อยนะครับเด้อพี่ เนื้อแห้งนะครับเนาะ งามบ่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ครับ คลิปนี้พี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ คลิปทำเนื้อแดดเดียวนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมารับชมจนจบคลิปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อครับเด้อ ขอคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย